สวัสดีครับผมพร้อมไหมพร้อมไหม วู้ฮู้วู้ฮู้
พร้อมรับแรงกระแทกครับ
ขอมุมสูงหน่อย ข้างหน้านะครับอันตรายนะครับข้างหน้านะครับ
พร้อมรับแรง
วู้ฮู้ ว้าว ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย โอ้ยังมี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 อีก ยังมีอีกยังมีอีก วู้ฮู้ สู้ไหม โอ้ เดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อน ดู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  เสร็จแล้ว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 
เข้าป่าเข้าพงแล้ว